โดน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  เข้ามาหมายบ่อดินครับ ฝนเดี๋ยวหยิมเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยิมเดี๋ยวหยุดแล้วก็ลมครับ บรรยากาศไม่ได้เรื่องครับแต่ออกจากบ้านมาแล้วก็ต้องสู้ครับ มาลุ้นกันครับ โดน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  เปิดกล้องไม่ทันครับ ตายเลยทีเดียว เข้าจุด พอเห็นก็ เลือนลางแล้วครับก็เลย รอกล้องไม่ได้ครับเดี๋ยวจม พอเปิดกล้องก็ยิงเลย โอ้ตัวสวย เข้าหัวเลย เป็นโลครับ เป็นโล โอ้โห โลกว่าครับ เห็นในน้ำตัวน้อยเดียวครับ เกือบข้าม โอ้เห็นในน้ำไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ ฝ่ามือกลาง โลอัพครับ โอ้ มันไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยครับ ยิงดักหน้า หัวแตกเลยขมับ ใหญ่ครับสวยครับ โลกว่า อีดอกแรกนั้นยิงต่ำไปครับน่าจะตัวนี้แหละครับตัวเดิมนี่ครับ วนไปวนมามันก็ยังอยู่ ตายเลย ตายคาที่ โอ้ยบานเลยครับ บานเลย น้ำน้อยๆไม่คิดว่าจะมีตัว มีเฉย ขึ้นปืนเสร็จก็ตามระเบียบครับ หายจ้อย ไม่ใหญ่ครับตัวกำลังกิน มาน้ำตื้นๆ ใช้ได้ครับ สี่ตัวสี่ตัวโล ใบไม้บังตา ใบไม้บังตาจะยิงอยู่แล้ว โอ้ใกล้ๆ ใบไม้เสือกบังตา อืม อืม ว่ายแบบไม่จอดอ่ะ โหเปรียวมาก เร็วมากครับ เปิดกล้องไม่ทันเนี่ย ตัวรุ่นๆ เล็งกลางโดนหาง โอเคครับพอหอมปากหอมคอ <laughs> ฝนฟ้าก็ ทางบ้านเรา มืดตึ๊บ อืม เดี๋ยวก็ กลับแล้วครับ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านครับ
ผลงานนิลบ่อดินครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่ครับแต่มันมีใหญ่กว่านี้ครับตัวที่ยิงไม่โดนนะอยู่น้ำลึกมากครับน่าจะเป็นเมตรครับ เกินศอกเกินไม่รู้เกินเท่าไหร่เห็นตัวลางๆตัวแดงๆก็น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ใหญ่กว่านี้เยอะครับโอ้ใหญ่กว่านี้สองสองเท่าได้ เห็นอยู่ในน้ำก็โอ้โห แต่ได้ตัวนี้มาก็ถือว่ารอนะครับ เดี๋ยวจะชั่งตัวใหญ่ดูครับ ไอ้นิลเล็กๆก็ได้ข้างๆบ่อดินครับ ของแถม เดี๋ยวดูน้ำหนักตัวใหญ่นี่ครับ ตัวกำลัง กินเลยครับตัวนี้ ศูนย์อ่ะ ฟึบ หนึ่งสองแปดศูนย์ครับ ไอตัวที่ยิงได้ไม่ได้นะมันใหญ่กว่านี้เยอะครับ แดงปัดเลยครับอยู่ใต้น้ำ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ครับพอได้ทอดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับท่านที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับพรานปลาซุ่มยิงครับผม
เรียบร้อยพร้อมหม่ำครับ นิลใหญ่ๆทอดกระเทียม คู่กับน้ำจิ้มรสแซ่บครับ